เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนวันนี้กันเลยนะครับ เด็กๆจำได้ไหมเมื่อวานเรียนเรื่องอะไรไปจำได้ไหมครับ มีใครตอบได้ไหมว่าเมื่อวานเรียนเรื่องอะไรไปกับคุณครูต่างชาติคูเรียคูเรีย เรียนเรื่องอะไรไปเอ่ยมีใครจำได้ไหมเกี่ยวกับอะไร
เอ บี ซี ค่ะ
เรียน เอ บี ซี เรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย
เรื่องเรื่อง
เรื่องอะไรนะ
ผักผลไม้ค่ะ
อ่า มีผักมีผลไม้ใช่ไหมเมื่อวานนี้คุณทำได้ยินคุณทำเข้าไปดู มีเกี่ยวกับผักด้วยมีใครจำผักอะไรได้บ้างที่ครูสอนไปเมื่อวาน มีใครจำได้ไหมครับ
แครอทมีแครอทมีมันฝรั่ง potato
อ่ามีหลายอย่างใช่ไหม
แครอทบรอกโคลี
บรอกโคลีด้วยโอเคแสดงว่ายังพอจำได้อยู่
อ๋อ นั่งย้ายมาไม่ได้
ไหนมีใครจำได้ไหมว่าแตงกวาภาษาอังกฤษคืออะไรแตงกวา
โมเทโร
จริงไหม
Cucumber
เอ๊ะเกือบถูกแล้ว
Cucumber Cucumber
อ่าเจ้าสาวเก่งมาก cucumber เก่งมากเก่งมากเมื่อกี้เกือบถูกรอบสองถูกเลยโอเคเก่งมากเยี่ยมมากอ่าเดี๋ยววันนี้ครูไทม์จะมาสอนหน่วยฤดูกาลเรื่องฤดูฝนนะครับ
Cucumber
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องฤดูฝน เดี๋ยวประมาณวันพฤหัสวันศุกร์คุณนัทจะสอนเกี่ยวกับการเกิดฝนด้วย แต่วันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูฝนไปก่อน เดี๋ยวการเกิดฝนเราจะไปเรียนกับคุณนัทอีกทีโอเคไหมครับ
ครับ
โอเค วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องฤดูฝนหน่วยฤดูกาลอ่ะเด็กๆครูทามถามหน่อยว่าฤดูฝนเนี่ยลักษณะของอากาศเป็นยังไงเอ่ย
หนาวครับ
อ่า
อบอ้าวค่ะ
ฝนตกหนักๆก็จะหนาวที่บ้านครูทามตอนนี้ฝนกำลังตกหนักเลยช่วงสองสามวันเนี้ยอากาศก็จะเย็นใช่ไหมครับ แล้วมันมีอะไรพอฝนตกเยอะๆมันก็จะมีความชื้นในอากาศ ความชื้นในอากาศมันจะสูง
หนูร้อนอบ อ้าวหนาวค่ะคุณครู
อ่ามันจะหนาวใช่ไหมลูก แต่ว่าก่อนที่ฝน
หนาวหนาวค่ะ
เด็กๆเคยสังเกตไหมครับว่าเอาฟังนะเด็กๆเคยสังเกตไหมครับว่าก่อนที่ฝนจะตกเนี่ย ช่วงกลางวันเวลาแดดออกเนี่ย อากาศมันจะร้อนอบร้อนอบอ้าว มันจะร้อนแบบเหนียวเหนียวตัวเด็กๆรู้จัก
อ้อ เย็นค่ะ
รู้จักร้อนอบอ้าวไหมเวลาเราอยู่ในบ้านอย่างนี้อากาศมันจะร้อนร้อนใช่ไหมครับลูกก่อนที่ฝนจะตกอาอากาศมันจะชอบร้อนร้อนแบบอบอบเหมือนจะมีไอน้ำด้วย
มันตัวต่ำ ค่ะ
อ่าร้อนอบอ้าวที่บ้านครูทามเขาเคยบอกว่าครูทามเคยรู้มาว่าก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยให้เราสังเกตที่แมลงปอเด็กรู้จักแมลงปอไหมลูก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักค่ะ
รู้จักครับรู้จัก
อ่ารู้จัก
รู้จัก
รู้จักค่ะหนูรู้จัก
อ่ามี อ่าบางคนรู้จักบางคนไม่รู้จักเป็นไรเมื่อกี้คุณทามได้ยินน้องอิงบอกว่าแมลงปอมันจะบินต่ำๆคุณทามก็เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยแมลงปอมักจะบินต่ำๆเนื่องจากว่า
ไฟครับ
อายอ่าฟังนะครับ
ไฟ คุณทามครับ
อายน้ำอายน้ำที่อยู่ในอากาศเนี่ย
คุณครูค่ะ
มันจะโดนปีกแมลงปอแล้วมันก็จะทำให้แมลงปอหนัก
เมฆไม่ใช่แมลงปองค่ะคุณครู
อะไรคะน้องอิงเป็นแมลงอะไรคะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่แมลงค่ะ ก้อนเมฆค่ะ
ก้อนเมฆอ๋อน้องอีบอกว่าก้อนเมฆจะลอยต่ำถูกต้องก่อนที่ฝนจะตกก้อนเมฆก้อนเมฆจะลอยลอยต่ำเพราะว่า ในอากาศเนี่ยมันจะมีละอองมันจะมีไอน้ำอยู่มันมาก่อก่อตัวรวมกันมันจะมารวมกันปุ๊บแล้วมันจะทำให้เมฆอะลอยต่ำและบ้านคุณทาม
อันนี้หมดแล้ว
หลายที่มีความเชื่อว่าเวลาแมลงปอบินต่ำเนี่ยฝนมันจะมักตกเนื่องจากว่าบนอากาศบนท้องฟ้าเนี่ยอากาศมันจะมีไอน้ำพอมีไอน้ำมาเกาะที่ปีกแมลงปอแล้วมันจะบินสูงไม่ได้ อันเนี้ยเราสามารถสังเกตได้จากแมลงปอคุณทำว่าจริงไหมเนี่ย
ขีด ไป
ไหนใครตอบได้อีกบ้างว่า ในฤดู ฝน อากาศเป็นยังไงอีกนอกจากมีความร้อนมีความชื้นมีความเย็นแล้วเป็นยังไงอีกอากาศฤดูฝนเด็กๆมีใครรู้ไหมครับ มีใครรู้ไหมนะ เห็นไหมว่าเวลาฝนตกเนี่ยบนพื้นจะมีอะไรลูกลักษณะมันจะมีอะไรในพื้น
เปียก น้ำค่ะ
อ่ามันจะเปียก
เปียกมีน้ำค่ะ
มันจะเปียกถูกต้อง มันจะมีน้ำถูกต้องครับเวลาที่ฝนตกเนี่ยน้ำมันจะนองเต็มพื้นโดยเฉพาะพื้นที่ในกรุงเทพเนี่ยเห็นไหมลูกว่าเวลาที่น้ำระบายไม่ทันเนี่ยเราระบายน้ำไม่ทันเนี่ยน้ำมันจะอยู่บนพื้น
ค่ะ
คุณครูคะ
แล้วมันจะมี มันจะมันจะแฉะครับ
ที่ต่างจังหวัดบ้านหนูเขาน้ำท่วมค่ะ
อ่าบ้านมีนาอยู่จังหวัดอะไรคะ ไหมนะ
อยู่จังหวัด
แตงโม
ชัยนาทค่ะ
จังหวัดชัยนาท
โจ๊กไหม
ตอนนี้ตอน
คุณนั่น
ตอนนี้ใกล้ๆบ้าน
ค่ะ
อ่า
อยุธยา บ้านพ่อหนูก็ท่วมเหมือนกันค่ะ
อ่าบ้านพ่อหนูก็ท่วมโอเคต้องระมัดระวังตัวนะคะเวลาน้ำท่วมเดี๋ยวครูทามจะสอนด้วยว่าโรคที่มากับฝนมากับน้ำเนี่ยมีโรคอะไรบ้างเดี๋ยวครูจะบอกนะ แถวบ้านตัวเองตอนนี้ไม่มีใคร
หนูเป็นคนบ้านแต่
อ่าต่อมาเห็นไหม บรรยากาศในฤดูฝนเด็กๆเห็นไหมว่าเวลาฝนตกเนี่ยมันจะมีสถานการณ์มันจะมีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นเลยเนี่ยเห็นไหมอันนี้ เห็นสายฟ้าไหมครับลูก
ฟ้าผ่าค่ะ
เห็น
ใช่เวลาฝนตกหนึ่งมักจะมีอากาศมักจะมีเหตุการณ์ฟ้าผ่าเกิดขึ้น
ฟ้าผ่า
มีลมกันโชกเลยเห็นไหมลมพัดต้นมะพร้าวเลยลูก
อะไรคะค่ะ
มันมักจะมากับลมฝนลมมันจะมาคู่กันบ่อยๆครั้งทำให้เกิด
กลัว
อะไรนะนะเวลาน้ำท่วมเขาเรียกว่าอะไรนะอุทกภัยมีใครรู้จักไหมลูกเวลา
เป็นหวัดค่ะ
เวลาน้ำมาเยอะมักจะทำให้เกิดน้ำท่วม
หวัดแล้วก็ไอค่ะ
อ่าโอเค นี่เห็นไหมในในฤดูฝนนี่มักจะทำให้เกิดน้ำท่วม
น้ำท่วม
ตอนนี้มีข่าวใกล้ๆบ้านครูทามน้ำท่วมหลายที่เลยชัยภูมิจังหวัดชัยภูมิตอนนี้ก็น้ำท่วมอยู่
น้ำท่วมทะเล น้ำท่วม
นะครับ
คุณครูคะน้ำท่วมเท่าเท่าขาหนูค่ะ
น้ำท่วมเท่าขาหนูแถวไหนคะมีนา
น้ำ
น้ำท่วมที่ไหนเอ่ย
น้ำท่วมแล้วก็ตอนไม่ต่อ
แถวเข่าค่ะ
แถวเข่า น้ำท่วมแถวเข่าเหรอลูกโอเค ต่อมาเรามาดูนี่เรามาดูอุปกรณ์ป้องกันฝน อุปกรณ์ป้องกันฝนอย่างแรกคืออะไรฝั่งนี้คืออะไรคะมีใครตอบได้ไหมดังๆหน่อยเร็ว
ค่ะ
คุณฝนค่ะ
โอเค
กันค่ะ
สิ่งแรกเลยเสื้อกันฝนโรงเรียน ตอนที่เด็กๆอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนก็เคยแจกเสื้อกันฝนสีเหลืองจำได้ไหมลูก
จำได้
จำได้
ใช่โรงเรียนเราเคยแจกเสื้อกันฝนให้เด็กๆในฤดูฝน เพื่อที่ว่าเวลาเด็กๆมาโรงเรียนกับคุณพ่อคุณแม่บางคนซ้อนมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยใส่เสื้อกันฝนอย่างน้อยของที่อยู่ด้านในก็จะไม่เปียกนะครับ ต่อมาอุปกรณ์นี้สำคัญเลย คุณถามว่าทุกคนมีแน่เลยอันนี้ร่ม อ่าโอเคร่ม ร่มนี่หลายคนมี
เริ่มเริ่มเริ่ม
ร่มนี่ก็สามารถกันฝนได้เหมือนกัน
เริ่ม เริ่ม เริ่ม
ร่มครับร่ม
มีร่มแต่ว่า
ร่มค่ะ
เวลาที่ลมแรงๆเนี่ยเวลาเด็กๆกางร่มเด็กๆต้องระมัดระวังเลือกร่มที่มีความแข็งแรงเวลาลมมาอย่างเงี้ยร่มจะได้ไม่เคยเห็นไหมเวลาที่เรากางร่มแล้วร่มมันพลิกไปอีกด้านหนึ่งเคยเห็นไหม
เคยเห็นครับ
เคยเห็นคุณทำก็เป็นบ่อยเวลาที่เรากางร่มแล้วร่มมันพลิกปุ๊บไปอีกด้านหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกร่มที่มันมีความแข็งแรงนะครับทนทานต่อสภาพลม
เราไม่เคยเป็นใช่ไหมครับ
สภาพฝน นะครับ ต่อมา อันนี้คืออะไรเอ่ยด้านนี้
รองเท้าค่ะ
เขาเรียกเขาเรียก
รองเท้าแล้วก็ กระเป๋าค่ะ
อ่า เมื่อกี้
เท้าบูทค่ะ
เมื่อกี้กอย่าบอกว่ารองเท้าบูทฝั่งนี้คือรองเท้าบูทรองเท้าบูทจะทำจาก รองเท้าบูทที่คุณทำบอกนี่จะเป็นรองเท้าที่ทำจากพลาสติก เพราะฉะนั้นเวลามันเป็นพลาสติกเหนียวๆเป็นยางๆยืดๆใช่ไหมลูกน้ำมันก็จะไม่สามารถเข้ามาในเท้าเราได้มันสามารถป้องกันโรคที่จะเชื้อโรคที่จะมาตามน้ำได้ด้วยนะครับ ต่อมาฝั่งนี้คือถุงพลาสติกทำไมทำไมต้องมีถุงพลาสติกถุงพลาสติกเนี่ยเอาไว้ป้องกันพวก โทรศัพท์มือถือ หนังสือที่มันมีขนาดเล็กๆสามารถใส่ถุงใช่ไหมลูกแล้วก็มัดถุงให้เรียบร้อยเอาใส่กระเป๋ามันก็จะสามารถกันน้ำได้อีกหนึ่งชั้นก่อนที่เมื่อน้ำผ่านกระเป๋าเราเข้าไปแล้วก่อนที่จะถึงหนังสือก่อนที่จะถึงสมุดเรามันก็จะถึงโดนกับถุงพลาสติกก่อน
เอ๊ะ เอา
สามารถป้องกันพวกหนังสือสมุดดินสอปากกายางลบเราได้หมดเลยนะครับ
รอ แล้วก็เค้กสามเหลี่ยม
นี่เด็กๆมาดูการแต่งกายในฤดูฝนเร็วนี่นะครับเห็นไหม เห็นเด็กชายกับเด็กหญิงไหมฤดูฝนเขาก็จะมีร่ม นอกจากเขาจะมีนี่เสื้อกันฝนแล้วเขาก็มีร่มใส่รองเท้าอะไรด้วยเมื่อกี้
ใส่รองเท้าบูทค่ะ
ใส่รองเท้าบูทโอเคเห็นไหมอันนี้แต่งกายอย่างมิดชิดเลย
ค่ะ
มีทั้งร่มมีทั้งเสื้อกันฝนมีทั้งรองเท้าบูท นะครับ ต่อมา เราจะมาดูโรคที่เกิดที่มาจากฤดูฝนที่เกิดช่วงฤดูฝนนี่เกิดบ่อยๆเลย มาดูว่ามีโรคอะไรบ้าง ดูนะโรคแรกก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่นี่เกิดจากเชื้อไวรัส สาย สายพันธุ์ไข้หวัดใหญ่เลยเวลาที่เด็กตากฝนส่วนใหญ่นี่เวลาเด็กตากฝนตากอะไรอย่างเงี้ย มีมันมีเชื้อไวรัสเข้ามาในร่างกายก็จะทำให้เกิดไข้หวัดใหญ่นะครับอุณหภูมิในร่างกายจะสูงเลยนี้ ต่อมาไข้หวัดธรรมดาอันนี้เกิดจากเชื้อไวรัสหรือว่าแบคทีเรีย ที่ปนปนเปื้อนอยู่ในอากาศเวลาเด็กๆ เวลาฝนตกแล้วเด็กๆตากฝนเนี่ยพอบนในอากาศมันมีเชื้อไวรัสใช่ไหมลูกฝนก็จะพาเชื้อไวรัสตกมาใส่ศีรษะตกมาใส่หน้าตกมาโดนจมูกตกมาโดนตาเราเชื้อไวรัสก็จะเข้าไปในร่างกายเราทำให้เราเป็นไข้หวัด นะครับเพราะฉะนั้น
ไข้หวัดใหญ่
เวลาที่ฝนตกครูทามถึงครูทามถึงบอกว่าเวลาที่ฝนตกต้องใส่ ชุดเสื้อกันฝนต้องกางร่มพยายามให้ตัวเนี่ยโดนฝนน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันจะสามารถป้องกันไข้หวัดได้นะครับเด็กๆต่อมาแป๊บหนึ่งนะครับลูกรอแป๊บหนึ่งนะ เด็กรอแป๊บหนึ่งนะครับ
เอานี้ใช่ไหมลูก อันนี้ของน้องนะไม่ต้องยุ่งนะพ่อแบ่งให้แล้วนะ นี่
แม่คะขนขนอันนั้นได้เปล่าอยากได้ขนของแม่ ขอยืมขนของแม่
ต่อมาเรามาดูโรคถัดมาคือ โรคต่อมต่อมทอนซิลอักเสบต่อมทอนซิลอักเสบเกี่ยวกับตรงนี้ ช่วงคอเราเลยเกี่ยวกับการติดเชื้อ ที่ระบบทางเดินหายใจช่วงนี้ช่วงคอเนี่ยจะมีท่อจะมีอะไรเกี่ยวกับการหายใจของเราเกิดจากเชื้อไวรัสและแบคทีเรียที่ครูทามบอกว่าเวลาที่เราโดนฝน เชื้อไวรัสที่อยู่ในอากาศเนี่ยจะมากับฝนเพราะว่าฝนต้องผ่านอากาศลงมาใช่ไหมใช่ไหมครับแล้วมันจะทำให้เชื้อไวรัสที่อยู่ในอากาศเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราทำให้เกิดโรค
เป็นหนูเล่น คอดำน้ำด้วย
ต่อมทอนซิลอักเสบนะครับ
เคยเป็น หนูจะ
ต่อมา โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันที่เกิดจากการทานอาหารที่มีสารที่มีการปนเปื้อนเวลาหน้าฝนเนี่ยอากาศมันจะเย็นใช่ไหมลูกอากาศมันจะเย็นแล้วเชื้อแบคทีเรียพวกนี้มันจะสามารถเติบโตได้ดีในหน้าฝน เชื้อแบคทีเรียส่วนใหญ่มันจะชอบอากาศชื้นเหมือนเชื้อไวเหมือนเชื้อไวรัสเลยใช่ไหมลูกเหมือนเชื้อโควิดเลยโควิดก็ชอบอากาศชื้นเหมือนกัน ยิ่งฝนตกหนักๆฝนตกบ่อยๆอากาศชื้นเนี่ยเชื้อเขาจะชอบและมันจะสามารถ อยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในนิ้วมือเราเนี่ยเวลาเราเข้าบ้านใช่ไหมฝนตกตากฝนมาก็ต้องล้างมือล้างเท้าให้เรียบร้อยเป็นไปได้ก็อาบน้ำให้เรียบร้อยเลย จะเป็นการล้างชำระร่างกายล้างเชื้อที่อยู่ในร่างกายเราออกไปเวลาเราไปจับอาหารกินปุ๊บก็จะไม่มีเชื้อที่จะมาปนเปื้อนในอาหารของเรานะครับ ต่อมา โรค เยื่อบุตาอักเสบเกิดจากเชื้อไวรัสเหมือนกันเวลาที่คุณรามบอกแล้วเมื่อกี้เวลาออกไปข้างนอกโดนฝนใช่ไหมเวลาเด็กใช้มือที่โดนฝนมาขยี้ตา มีเกิดการขยี้ตามากขึ้นเนี่ย
ก็จะกัดค่ะ
นี่เลย โรคนี้จะตามมาเด็กเห็นไหมว่า จะทำให้มีอาการน้ำตาไหล น้ำตาไหลน้ำตาร่วงบ่อยๆแล้วทำให้ตาแดง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกไปตากฝนมากลับมาถึงบ้าน อาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาคือโรคฉี่หนู อันนี้
รู้
ติดต่อทางบาดแผล เวลาที่ เด็กๆมีแผลที่เท้าที่มือแล้วเดินผ่านที่ที่มันมีน้ำขังในซอยไหนในซอยใครมีน้ำขังบ้างยกมือขึ้น
ชาร์จแบตอยู่
หน้าบ้านใครชอบมีน้ำมาขังบ้างมีไหมครับ มีไหม
ไม่มีครับ
อ่า นี่บ้านหน้าบ้านน้องไอรินไอรินต้องระวังนะคะเวลาที่ไอรินมีแผลที่มือที่เท้าเนี่ยห้ามลงไปเล่นน้ำเด็ดขาดเพราะจะทำให้มี
หนูมีค่ะ
ทำให้เป็นโรคในโรคฉี่หนู อ่าน้องน้องมีนาก็มีเพราะฉะนั้นน้องมีนาต้องระวังตัวนะคะเวลาที่มีแผล
หนูก็มีค่ะคุณครู
ห้าม บ้านน้องอินก็มีบ้านใครมีต้องระวังตัวห้ามเวลาที่เด็กๆมีแผลเนี่ยห้ามไปเล่นน้ำที่ที่มาขังหน้าบ้านเราเด็ดขาดห้ามไปเล่นบริเวณที่มีน้ำขังเด็ดขาดเพราะจะทำให้เป็นโรคอะไรโรคอะไรตรงนี้
ลูกสี่หนูค่ะ
อ่าโรคฉี่หนู ต่อมาอันนี้โรคอะไรเห็นรูปยุงนึกถึงโรคอะไร
ไหนนะคะ ให้เลือดออกค่ะ
อ่าโรค อ่าโรคไข้ไข้เลือดออกเก่งมาก
ไม่ว่า
โรคไข้เลือดออกนี่จะมียุงลายเป็นพาหะ โดยเฉพาะในฤดูฝนเนี่ย ยุงลายจะเยอะเป็นพิเศษเนื่องจากว่ามันจะมี
ง่วงอ่ะ
ที่น้ำมันจะขังในพื้นที่ต่างๆที่มันสามารถมีน้ำขังพอมีน้ำขังปุ๊บ พอน้ำนิ่งยุงลายก็จะไปไข่ใส่น้ำทำให้เกิดการ พันธุ์ยุงลายมันก็จะเยอะมากขึ้นยุงลายมันก็จะมีมันก็จะเพิ่มประชากรยุงลายมากขึ้น ทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นโรคไข้เลือดออกเพราะฉะนั้นตอนกลางวันเนี่ยเด็กๆห้ามอยู่ในมุมอับๆเด็ดขาดเลยใครชอบอยู่ในมุมอับๆบ้างมีไหม มีใครชอบอยู่ในมุมอับๆไหมครับ อ่าดีมากเด็กต้องต้องเลี่ยงเลยจากมุมอับๆมุมที่มีซอกๆบางทีเด็กบางคนชอบเข้าไปอยู่ในซอกๆมุมๆอย่างเงี้ย
บอก
ตรงนั้นแหละจะมียุงลายและทำให้เด็กเป็น ไข้เลือดออกนะครับ ต่อมานี่โรคโรคนี้ จะเกิดกับเด็กบ่อยมากโดยเฉพาะเด็กชั้นอนุบาลเด็กเล็กเขาเรียกว่า โรคมือเท้าปาก โรคนี้เนี่ยเห็นไหมเด็กดูจากภาพน่ากลัวไหมครับ
ก็กลัวครับ
น่ากลัวเนี่ยน่า
กลัวค่ะ
กลัวมากเห็นไหมว่าจะมีแผล แผลที่มือแผลที่เท้า นี่มันจะมากับฤดูฝนเลยเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังตัวให้ดี ที่คุณรามบอกว่าถ้า เลี่ยงจากการตากฝนได้ก็เลี่ยงนะครับอย่าไปตากฝนพยายามมีร่ม ช่วงนี้ใครมีกระเป๋าเล็กๆเวลาออกไปข้างนอกมาโรงเรียนถ้ามีโอกาสมาโรงเรียน ให้พกร่มในกระเป๋าด้วยเวลาที่เด็ก
ต้องจำได้ไหม
ก็จะสามารถเอาร่มออกไปกางนะครับ อ่าเสร็จละวันนี้ครูรามสอนแค่นี้เอง
กลัว
ไหม
แตกนะ
อ่าเด็กๆเดี๋ยวคุณทำทวนอีกหนึ่งรอบ เกี่ยวกับโรคดีกว่า โรคที่เกิดจากฤดูฝนโรคแรกคือโรคอะไรจำได้ไหมตรงนี้
โรคไข้หวัดใหญ่ครับ
โรคไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่ ค่ะ
จอ
ไข้หวัด
ต่อมาก็เป็นไข้หวัดธรรมดา
ไข้หวัดใหญ่
ต่อมานี่โรคอะไร
ไม่ว่า แบบว่า
ที่คุณรามบอกว่าเกี่ยวกับการ การหายใจต่อมอะไรเขาเรียกว่าต่อมอะไร
ปวดท้องค่ะ
ปวดท้องค่ะ
อ่ามีปวดท้องอุจจาระร่วงเฉียบพลันด้วยอันนี้แล้วก็มีโรคต่อมทอนซิลอักเสบด้วยอันนี้เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจของเรานะครับต่อมา
อ๋อ
เกี่ยวกับตา
จ้า
เยื่อบุตาอักเสบต้องระวังนะครับนี่
อักเสบ
ต่อมาเห็นหนูนึกถึงโรคอะไรโรคอะไร
หนูค่ะ
อ่าโรคฉี่หนู และสุดท้ายโรคอะไรเอ่ยอันนี้ก่อนสุดท้ายแล้ว
โอ้
ไข้เลือดออก
ใช่ค่ะ
อ่าสุดท้ายแล้ว
รวม
โรคมือเท้าปากอันนี้เขาเรียกว่าโรคมือเท้าปากมักเกิดขึ้นกับเด็กๆเลยนะครับ
มาก
อ่ะตอนนี้ครูทำให้เด็กปิดไมค์ก่อนนะครับเดี๋ยวครูทำจะ สั่งงานวันนี้ ปิดไมค์
หน้าสองหน้า
เปิดหน้าที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ
ก็ไปทำหน้า หยุดลูกหนูจบตั้งนานแล้ว
เรียนหนังสือเรื่อยๆหนูก็เรียนที่บ้าน
ครับจอจอ
อะไรครับ
หน้าที่ยี่สิบสามครับ
ไปบ้านอะไร
หน้ายี่สิบ
ยี่สิบสาม ยี่สิบ จอจอฟังนะครับหน้ายี่สิบสามหน้ายี่สิบสี่ครับสองสามกับสองสี่ครับจอจอ
เลขสองกับเลข สองสามกับสองสี่นี่นะ นี่คือสอง
อยู่ด้วยกัน
คิดก็นั่ง
ตอนนี้ตอนนี้ให้เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะครับไอรีนปิดไมค์ด้วยครับไอรีนน้องเกลจอจอ
คิดยิ่งหนัก
น้องทีด้วยปิดไมค์ด้วยเวลาคุณทำอธิบายเพื่อนจะได้ยินนะครับ อันนี้อ่านคำตามครูและเขียนตามรอยประ แล้วเขียนตัวอักษรให้ถูกต้อง
ค่ะ
อะไรนะครับ
หนูหาไม่เจอค่ะคุณครูทาม
หน้าสองสามครับมีนามีเลขสองกับเลขสามเปิดมาจะมีรูปร่มตรงนี้ อ่ะถ้ายังไม่เจอดู
ห้าสองสามสองสี่ยี่สามกับยี่สี่
อ่ายี่สิบสามกับยี่สิบสี่ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่สองสามสองสี่ อ่ามาดูตรงนี้ อันนี้รูปร่มขึ้นต้นด้วยตัว U อ่านว่า umbrella อ่าเปิดไมค์ตอนนี้เด็กเปิดไมค์ก่อน
Umbrella.
ไม่ได้ดูเลย
อ่า umbrella เก่งมาก umbrella เก่งมากอ่ะเด็กๆให้เด็กเขียนฝั่งนี้นะลูก
เอาว่า เบล่า Umbrella.
เขียนตามรอยปะฝั่งนี้
Umbrella.
เขียนตามรอยปะฝั่งนี้ แล้วเด็กๆมาดูคำนี้มันจะมีตัวอักษรที่หายไปหนึ่งตัวเห็นไหมคือตัวอะไรให้เด็กเติมลงไปด้วยนะครับ
ไม่มี เล่มไหนเขาเรียนเล่ม
เห็นไหม
ตัวอะไรตัวยู
อ่าตัว U หายไปเห็นไหมนี่ตัว
ตัวยู
U คือตัวนี้สีส้มนี่เลย
ขีด
ให้เด็กเอามาเขียนเต
วง หายไปิ
ม เติมลงไปเลย
เขาเรียนเล่มไหน
หายไปหนูก็
อ่านว่าอะไรนะ ตัวยูเล่
เอามาเขียน
ไม่รู้เรื่องเลย
อะไรนะ
ต่อมา
คุณครูคะ
ยูเล่
ทำเล่มไหนคะ
ยูเล่
ทำเล่มไหนคะ เอาไปวางคู่ต่อไปคิด
ไหน
ธรรมชาติรอบตัวเด็กลูกธรรมชาติรอบตัวเด็กเล่มเดียวกับเมื่อวานค่ะ
อ่า เล่มเมื่อวานเขาพูดนัดมาแล้ว เล่มเมื่อวานเลย
วานค่ะ
เอา
เอ้ยไม่ใช่เล่มเดียวกับเมื่อวานธรรมชาติรอบตัวเด็กลูก เล่มสิ ไม่ใช่เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวาน
เออนั่นแหละ
อะไรยี่สิบสองวันที่สามเหรอ
ค่อยๆเขียนไม่ต้องเร่ง
เหลือยังลูกธรรมชาติรอบตัวเด็ก
เออ
โชว์หนังสือข้างหน้าให้เด็กดูแล้วเด็กจะได้รู้ไม่โชว์เด็กมันจะไม่รู้หรอกเด็กอ่านหนังสือไม่
ค่อยเขียนไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง เออนั่นแหละ
คุณครูหนูลืมเอามา
มันมีรูป
ค่ะ
อ้าวคุณนัทแจ้งกันตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วลูก
มีนาลืมเอามาไม่เป็นไรครับ มีนา มีนาลืมเอามาไม่เป็นไรนะครับ ดูดูกับครูไทม์ไปก่อนดูหน้าจอไปก่อนนะครับ มีนา
บอก
อ่า ต่อมา อันนี้รูปอะไรเอ่ย
รูปอะไร
เสื้อกันฝนค่ะ
รูปเสื้อกันฝน
นะ
ไหนมีใคร
กันฝนค่ะ
มีใครรู้ไหมครับว่าเสื้อกันฝนภาษาอังกฤษคืออะไร มีไหมครับ
เสื้อกัน เทนสี่เทนสี่
<laughs> มีนาพูดว่าอะไรนะลูก
เทนสี่
จริงเปล่า อันนี้อ่านว่า raincoat
เลนโค้ด
เลน โค้ด
ลองพูด
แดงโค้
coat coat ที่แปลว่าเสื้อลูกพอ coat rain แปลว่าฝน
เออไม่ต้องไม่ต้อง ค่อยพูด
เขาก็เลยเอา rain มารวมกับ
เลนโค้ด
coat แปลว่า raincoat
เลนโค้ด
แปลว่าเสื้อกันฝน
อืม
เด็กๆเขียนนะครับเขียนตามรอยปะคำนี้ raincoat ข้างล่าง
แปลว่าอะไรนะ เสื้อกันฝน อืมมันคืออะไรนะเสื้อกันฝนเลนโค้ด
แล้วก็มาดูว่าในช่องนี้ตัวอะไรหายไป
เก่ง จำได้เร็วกว่าพี่คีตอนเด็ก
เด็กๆครับ ช่องนี้ตัวอะไรหายไปเอ่ย
ตัวอาหายไป
ตัวอะไรหายไป
อ่า
ค่ะ
ตัว R หายไป
ตัวอา หายไป ค่ะ
ตัว R คือตัวสีส้ม
หายไปค่ะ
ให้เด็กๆเอาตัว R มาเขียนตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ
R ต่อ มัน
ต่อมาอันนี้ง่ายๆเลยอ่ะเด็กๆเงยหน้าดูนะ
ชื่อนี้ R
ดูนะครับ
ต่อไปคือตัว อืมค่อยๆสะกดแล้วก็ค่อยๆเขียนไม่ต้องเร่ง
อ่าเด็กๆ อันนี้คือให้เด็กๆเขียนกากบาททับสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมครูทามถามก่อนว่าเด็กๆรู้จัก
ก็
ภัยธรรมชาติที่เกิดในฤดูฝนไหมลูก
คือ
ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในฤดูฝน
ไม่เป็นไร
มีอะไรบ้างครูทามสอนไปตอนแรกจำได้ไหมภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น
ไปคิดค่ะ
นี่นะ
ใน
ที่ก็ไม่รู้ลูก
อ่าน้ำท่วมเก่งมากครับกอย่ามีน้ำท่วมเห็นไหมว่าน้ำท่วมมันทำให้เกิดความเสียหายเยอะ
ก็ อ่านว่า
น้ำท่วมพายุ
มาก
จำได้ไหม
เข้า
หัว
อ่าพายุเข้าเก่งมาก
เรนโค้ด เรนโค้ดอืม
พายุเข้าน้ำท่วมมีฟ้าผ่าด้วยก็เป็นภัยธรรมชาติเหมือน
คืออะไรอ่ะพ่อ
ลม
กัน แต่ว่าน้ำท่วมเด็กๆดู
ลมแรง
เป็นธรรมชาติน้ำท่วมอ่ะ
นะ เด็กๆดูนะครับว่าสาเหตุของน้ำท่วมเนี่ย
อืมน้ำท่วม
เกิดจากอะไรอันแรกคือ
น้ำท่วมก็คือน้ำมันเยอะๆไง
เดินทางโดยเรือเสียงใครนะ
แหละ
เสียงใครนะ
น้ำท่วมเขามีสาเหตุอะไรบ้าง ฝนตกทำให้น้ำท่วมไหม
อ่ะเด็กๆเงียบปิดไมค์ก่อนนะคะแป๊บนึง เนี่ยดูจากภาพนะครับรูปด้านบนเป็นรูปน้ำท่วมใช่ไหมคุณรามถามว่าน้ำท่วมเกิดจากสาเหตุอะไรให้เด็กกากบาททับภาพนั้นเลยอันแรกคือการเดินทางเดินทางโดยเรือ อันที่สองคือการตัดไม้ทำลายป่า มีสองภาพให้เลือกระหว่างเดินทางโดยเรือกับตัดไม้ทำลายป่า อันไหนที่ทำให้น้ำท่วม นะครับ เดินทางโดยเรือก็
ตัดไม้ทำลายป่าครับ
อ่า โอเคจะตอบชัดเสียงแจ๋วเลยตัดไม้ทำลายป่า ตัดไม้ทำลายป่าเนื่องจากอะไรรู้ไหมการตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยทำให้ใต้พื้นดินไม่มีรากของต้นไม้ที่จะดูดซับน้ำพอมีต้นไม้และรากต้นไม้มันก็จะดูดน้ำเข้ามาในต้นไม้ใช่ไหมลูก โอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมมันก็น้อยกว่าที่ไม่มีต้นไม้เลย นะครับ พอตัดต้นไม้ปุ๊บไม่มีต้นไม้สำหรับการดูดน้ำดินก็ไม่สามารถดูดน้ำได้มากพอเท่าที่จะดูดได้ถ้ามีต้นไม้ต้นไม้ก็สามารถดูดขึ้นไปได้ด้วยก็สามารถลดการเกิด น้ำท่วมได้ถ้ามีต้นไม้เพราะฉะนั้นให้เด็กกาฝั่งไหนฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ขวาครับ
ฝั่งขวา
ขวา
โอเค วันนี้คุณรามสอนแค่นี้เราทำไปพร้อมๆกันเลยเราก็จะเสร็จเร็ว เดี๋ยวทุกคนก็จะเสร็จพร้อมกันเลย มีนามีนากลับบ้านค่อยทำก็ได้นะครับ ครับจอจอ
ครับ
ครับ
ไม่มีหนังสือนะเลยครับ
ค่ะ ค่ะคุณครู
อะไรนะครับจอจอ
ไม่มีหนังสือนั้นเลยครับ
ไม่มีหนังสือเล่มนี้เหรอครับ
มี
เดี๋ยวถ้าจอจอหาจอจอหาแล้วไม่มีจริงค่อยมาหาคุณนัทนะ
เดี๋ยว ครับ
เดี๋ยววันเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนัทจะ ไปดูหนังสือให้เดี๋ยวคุณนัทจะโทรกลับนะเดี๋ยวเย็นๆคุณนัทจะโทรกลับนะถ้าไม่มีจริงๆนะ ลองดูก่อนเพราะว่าแจกไปหมดแล้วนะลูกลองให้แม่ช่วยหาก่อนนะครับ
โอเค เดี๋ยวครูไทม์จะปล่อยให้เด็กไปทำการบ้านของเราให้เรียบร้อย ไปทำงานให้เสร็จให้เรียบร้อย บางคนอาจจะยังทำไม่เสร็จ หรือว่าบางคนทำเสร็จแล้วก็ได้มีเวลาพักผ่อน โอเคไหมครับ
อยาก
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เด็กๆ อาจจะบอกทำความเคารพหน่อยครับ
ทั้งหมดทั้งความเคารพคุณครู
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ